โอ้โห ทุกคนดูนะ มันใหญ่ถึงขนาดนี้เลยนะ มันทั้งสูงทั้งใหญ่เลยนะครับ ทีนี้ผมก็ทำมาหลายชั่วโมงแล้วนะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ครับเนี่ย เป็นมะม่วงหนามนะ ซึ่งมันมีหนามก็คอมโบกับเจ้าเม่นเลือดนี่ได้เลยครับ โอ้ แอะ แอะ ว้าย <laughs> เดี๋ยว ใหญ่อยู่ครับ แต่ก็ไม่ ไม่ใหญ่เท่าอันนี้นะ เตรียมตัว พี่กบ ระวัง ไป แบะ อือฮึ ก็จะใหญ่อยู่ประมาณนี้ครับ โห ไกลไม่ได้สามเลยอะ โดนไหมวะสาม พี่กบ ไปไหนมานี่ เออ เป็นไงอะ น่าจะโดนสามอยู่นะเนี่ย อือหือ ก็ใหญ่อยู่นะครับ แต่ยังไม่ใหญ่กว่าอันนี้ พี่กบ โอเค เป็นไง ยังไม่ใหญ่นะ แต่ก็ไม่แย่ครับ ยังไม่ใหญ่ สามร้อยสี่สิบเอ็ดโลนะ ที่ผมทำได้นะ โห อะไรกันครับเนี่ย